ณเวลานี้ไม่พูดถึงคนนี้เป็นไม่ได้นะคะสำหรับเซตเตอร์ตำนานเจ็ดเซียนของเราเซตเตอร์ระดับโลกของเรานะคะนั่นก็คือนุศราต้อมคำค่ะหลายๆคนอาจจะทราบกันมาบ้างแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นการประกาศทางการวันนี้วันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน 2516 เป็นการประกาศทางการนะคะกับการเซ็นสัญญาใหม่ของนุศราต้อมคำในลีกสหรัฐอเมริกาค่ะเมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการแอดก็ไม่รีรอนะคะอังคารที่ 14 พฤศจิกายนนี้ก็รีบนำมาเล่าให้ทุกคนได้ทราบเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของเรื่องนี้นะว่ามันจะจึ้งจะว้าวขนาดไหนกับเซตเตอร์ของเราหลังจากจบการแข่งขันของ All Pro Sport นะคะหรือว่า Athlete Unlimited วอลเลย์บอลในสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ทางนุศราต้อมคำเซตเตอร์ของเราได้ถูกคว้าตัวไปเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะปีที่แล้วก็ดูกันอย่างสนุกเลยนะปีนี้ก็มีการถ่ายทอดสดให้ดูกันง่ายดายแล้วก็จบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรายการใหญ่ของลีกอเมริกานี้แข่งขันก็ประมาณ 5 สัปดาห์นะคะได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยรายการนี้ก็เหมือนเป็นการวัดสถิติของการเล่นวอลเลย์บอลในสหรัฐอเมริกาเลยเพราะว่าแต่ละคนจะมีคะแนนเป็นของตนเองเลยใครได้คะแนนมากที่สุดคุณก็ถือว่าเป็นแชมป์หนึ่งเดียวของรายการนี้นะโดยนุศราต้อมคำนะคะก็จบอันดับที่ 13 จาก 45 คนของเหล่านักวอลเลย์บอลมืออาชีพเนี่ยที่ไปเล่นให้สหรัฐอเมริกานุศราต้อมคำจบอันดับที่ 13 นะทุกคนเซตเตอร์จบอันดับที่ 13 จาก 45 คนถือว่าจบตามเลขเสื้อของนุศราต้อมคำเลยค่ะหลังจากนั้นเมื่อการแข่งขันรายการใหญ่จบไป นุศราต้อมคำก็มีเขาเรียกว่ามีลีกมีสโมสรติดต่อเข้ามาทันทีค่ะทางเจเจนุศราต้อมคำก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ ฉันก็อยู่สหรัฐอยู่แล้วอ่ะฉันก็เซ็นสัญญาต่อเลยนะคะสโมสรนั้นก็คือชื่อว่าซานดิเอโกโมโจนะได้คว้าตัวนุศราต้อมคำไปเข้าร่วมการแข่งขันในสโมสรของลีกสหรัฐนะคะโดยลีกสหรัฐอเมริกาเนี้ยจะเริ่มการแข่งขันในประมาณเดือนมกราคม 2024 นะคะปีหน้าลีกในสหรัฐเนี้ยมีทั้งหมด 7 ทีมเท่านั้น 7 ทีม 7 สโมสรนะคะพูดง่ายๆก็เหมือนลีกพวกเราแหละค่ะที่มีทั้งไทยแลนด์ลีกลีกญี่ปุ่นลีกเกาหลีนี่ก็เป็นลีกสหรัฐอเมริกาซึ่งมี 7 สโมสรต้องมาแข่งกันในประมาณปลายเดือนมกราคมปีหน้านะคะก็ตีว่าอีกประมาณ 2 เดือนเท่านั้นโดยการแข่งขันในลีกของสหรัฐอเมริกานะคะคือเรียกได้ว่ามีผู้เล่นชั้นนำทั่วโลกเลยนะและครั้งนี้แต่ละทีมก็มีการคว้าตัวผู้เล่นเนี่ยของต่างประเทศของจาก ฝั่งต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมในทีมสโมสรของตนเองเนี่ยในทั้ง7ทีมเนี่ยมากขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยแหละนุศราต้อมคำได้มาอยู่ในสโมสรซานดิโกโปรวอลเลย์บอลเนี้ยนะคะโอ้โหถือว่า นุศราต้อมคำอายุเป็นเพียงตัวเลขของจริงเอาตรงไม่ใช่แค่นุศราต้อมคำหรอกตำนาน7เซียนทั้งหลายเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลขของจริงอะทุกคนคืออันนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งแล้วก็น่ายินดีนะคะไปกับวอลเลย์บอลไทย ทั้งตำนานรวมไปถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยยังสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์อะในสายตาโลกอยู่ตลอดเวลาเลยอะคือทำให้เห็นเลยว่าวอลเลย์บอลไทยไม่หยุดนิ่งจริงๆและยังแบบวิ่งอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะผู้นำเนี่ยอย่างตำนานเจ็ดเซียนของเราเนี่ยที่เขาอยู่กับวอลเลย์บอลไทยอยู่กันมาตลอดตอนนี้ก็ยังแบบทุกคนสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศกันมากมายเลยนะคะและนุศราต้อมคำก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นที่หลายๆสโมสรในแต่ละประเทศยังคว้าตัวยังต้องการตัวนะอยู่ที่ว่านุศราต้อมคำเนี่ยเจเจหรือว่าซาร่าของพวกเราเนี่ยจะเลือกสโมสรไหนมากกว่าอยู่ที่ช่วงเวลาที่เหมาะเจาะของช่วงนั้นๆมากกว่าว่าอะไรเหมาะสมที่ฉันจะไปลีกไหน เล่นให้แอตลีสเสร็จแล้วก็ยังอยู่อเมริกาก็ต่ออเมริกาต่อเลยก็เท่านั้นเองถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะวันนี้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับซานดานิโกโมโจนะคะคือประกาศวันนี้วันที่14พฤศจิกายนเพิ่งประกาศเมื่อไม่นานนะคะแอดก็นำข่าวสารมาเล่าให้ฟังในการประกาศอย่างเป็นทางการของทางสโมสรเหมือนเป็นการ welcome เลย welcome ของทางสโมสรแบบชัดเจนนะคะว่าเราก็ได้เซ็นชื่อได้เซ็นสัญญากับนุศราต้อมคำในการแข่งขันลีกสหรัฐอเมริกาในฤดูกาลนี้ค่ะลีกจะเริ่มต้นขึ้นปลายเดือนมกราคมนะคะปีหน้าอีกประมาณ2เดือนจะเล่นแบบลีกสหรัฐก็คือโด่งดังแหละใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวสหรัฐก็อย่าลืมแวะไปดูนุศราต้อมคำนะคะในเดือนมกราคมหน้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนุศราต้อมคำยังสร้างชื่อเสียงให้กับวอลเลย์บอลไทยอย่างต่อเนื่องเพราะอย่างที่บอกพอนุศราต้อมคำได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศใช่ไหมเขาก็จะได้ออก Presentation มาพอเขาออก Presentation มาสิ่งที่เราชอบมากที่สุดในการที่นักกีฬาไทยไปก็คือแบบว่าฉันมาจากประเทศไทยนะฉันเป็นนักวอลเลย์บอลมืออาชีพที่มาจากประเทศไทยนี่เป็นสิ่งที่แอดชอบฟังมากๆมันฟังแล้วเฮ้ยเราขนลุกเลยนะพอเราเป็นคอวอลเลย์บอลมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเราฟังประโยคแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรเรารู้เลยว่าโอ้โห มันเป็นอะไรที่น่ายินดีสำหรับวอลเลย์บอลไทยมากๆนะคะ ขอให้นุศราต้อมคำประสบความสำเร็จไปอีกเรื่อยๆเลย เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจุดสิ้นสุดของนุศราต้อมคำจะหยุดที่ตรงไหนอ่ะจะหยุดเมื่อไหร่ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมยังไม่รู้เลย ยังมองไม่เห็นเลยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่นุศราต้อมคำจะหยุดเล่น ปลื้มจิตจะหยุดเล่นวิลาวัน หรือปูมาริกาจะหยุดเล่นอัมพรยาผาจะหยุดเล่นอนุมาจะหยุดเล่น ยังไม่เห็นว่ามีใครหยุดเล่นสักคนเลย สุดยอดขอยกนิ้วให้ตำนานเจ็ดเซียน โดยเฉพาะการเซ็นสัญญาใหม่ของนุศราต้อมคำในลีกสหรัฐอเมริกาที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคม 2024 ปีหน้านี้ค่ะ เล่าสู่กันฟังเรื่องนี้หน่อยอ่ะขอพูดถึงสิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลแบบชื่นชอบสำหรับตัวนุศราต้อมคำการเซตของนุศราต้อมคำถูกยกย่องมาตลอดเวลา ทุกคนคิดว่ามือเซตของนุศราต้อมคำการเซตของเธอเนี่ยเป็นอย่างไร ว้าวไหมมีจุดเด่นอะไร มีจุดที่ใครต้านทานเธอไม่ได้สำหรับการเซตของเธอเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ อยากฟังอยากรู้อ่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะในการลุยลีกต่างประเทศนะคะ ทั้งรุ่นตำนานเจ็ดเซียนแล้วก็รุ่นปัจจุบันด้วยค่ะอ่ะเล่าฝีมือของนุศราต้อมคำที่ทำให้ทุกคนจดจำหน่อยค่ะ